สวัสดีครับ Seven Knights Kakkak มารบกวนเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เราจะมา อืม มาเปิดอัศวินนะครับ เพื่อค้นหา เพื่อตามหาอลิสนะครับ เป็นตัวละครตัวใหม่
Hello, welcome to my shop. How may I help you?
หกร้อยเก้าสิบเอ็ด รูบี้ เราจะเปิด สองร้อยห้าสิบ ได้สองครั้งนะครับ เราลองเปิดกันดูเลย ปิ้ง ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ อ๋อ มีหลังแดงอยู่ สอง สามอันนะครับ รวมโบนัส เปิดโบนัสก่อนเลยละกัน ได้อะไรเอ่ย มือบังมองไม่เห็น ลูซี่ อ่ะ อ่ะ มาดูตัวใหม่ ตัวใหม่นะครับ ติ้ง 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 อลิสไหม อลิสไหม โอ้ เฮเวนเนียนะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับ อลิสหรือเปล่า แดงแบบนี้ไม่อลิสแล้วครับ อ่า น้องเมย์นะครับ ที่เหลือก็เปิดครั้งเดียวเลยละกัน เอฟเฟกต์มันสวยดีนะครับ อ่ะ ยังได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูเลย ซื้อ อลิสไหม โอ้ ได้สี่อันนะครับ เกิดมาเพิ่งได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เปิดอันไหนก่อน เดี๋ยวเปิดโบนัสทีหลังนะครับ ใครเอ่ย ใครเอ่ย สีเขียวกับหมวกสีม่วง อ่า ตัวอะไรนะที่มันมาแรกๆเลย คารินนะครับ นี่ล่ะ สีแดง แคตตี้ ตัวนี้ไม่ค่อยรู้จักชื่อนะครับ ไม่ ไม่เคยใช้เลย อลิสไหม อลิสไหม โด ตัวอะไรเนี่ย อีวานนะครับ เหลือตัวสุดท้ายโบนัสนะครับ จะอลิสไหมเอ่ย โอ้ เหมือนตัวข้างบนเลยนะครับ คารินนะครับ คราวนี้ก็มาดูเอฟเฟกต์วิ้งวิ้งกันแล้วกัน สรุปแล้วเปิดสอง เปิดแพ็คนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็จากกันไปแบบ อันนี้เป็นเวลาเลทนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็จากกันไปแบบ แบบอาหารเยอะๆนะครับ เดี๋ยวคงเก็บไว้กินนะครับ พวกนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จากกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ